บักกีโป้บักนาเขาดิสัวร้อยห้าสิบไอ้วะเขียว ผู้ใดมีแนวเจาะ
ผมมีผมมี
แสบดักแสบดัก มาเจาะใส่กันเนาะ ดาวนึงดาวนึงเจาะใส่กันเนาะ
จอจอ ตรงผมตรงผม
Quadra kill.
ผมเลยเนาะ เออพยาบาลพีกพีกพีกมั้ง
ระวังไม่ได้ระวัง
ตกรถแล้วพีก บักกล้วยนี่มึงแห้งตีบักผีเป้าเลย
ไหว
ไปโรงงานก็หลายนะ
อ้ายมีเรียนปะ
มีมีเหรียญนะ
บรรจุบรรจุ
มาชูบิโตนะมาชูบิโต
Killing spree.
มันคนละตีนะฟังนี่ เฮ้ยมีตัวว่ะเฮ้ยไอ้ไม่ยิงเป้าว่ะแลนมาจ้าอีได้ป่ะ
แบบไปแบบไปกำลังไปกำลังไป
ยิงหลังเลยนานาตัวนาตัวสวยได้ปะได้ปะ
บ่ดาวบ่ดาว
ไอ้ยิงไอ้วะไอ้ยิงไอ้วะไอ้ ดาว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  เหลือบางในบ้านได้ตีได้ตีได้เหลือได้ตีได้
แป๊บนึงแป๊บนึง
มามาโดดมาฟังคน
ยาก่อน
กำลังกำลังหามุงโดดได้
เดี๋ยวมันอยู่ใต้ตีได้เยอะกูถามมูกันกูกูลงไปญาติตายวะ เออมันอยู่ในบ้านนี่เหรอมันอยู่ในบ้านนี่เหรอมันแลนไปแลนมาอยู่บักฮานี่
เห็นหัวมันแล้วเห็นหัวมันแล้ว
เอ้
Double kill.
ที่กระเป๋าวะ
ยังดาวยังดาวอยู่บักฮานี่
ฮะอีอีเคคือมาคอยแต่ว่าดาดาเมจเขาที่ละสิบยี่สิบอะ
เอ้ยตัวบักนั้นมีอย่างแต่อะไรของเสียบบ่
ไอ้ไอ้เอาเอาเอาชิปบ่เอาชิปบ่ผมมีชิปอันนึง
เอาอยู่ได้ชิปไหมพอดีไรมักเสียบดากไอ้สิไปใส่เสียบดากนึงไง
ผมผมมีสองอันนะมาเอา
ว่าโอ้ยพอดีแล้วมะ เดี๋ยวแป๊บนึงเอาเก็บกระสุนกัน ตัวเยอะเลยโอ้ยไอเหตุงานโรงงาน มันอันนั้นมันเมียเขามันหลายมันโอ้ยบาทเอวบาทเดียว
พบศัตรูแล้ว
บาทเอวสามสิบนี่นี่ไอ้วอตั้งเต็มเลย แต่ว่าเขาไปเล่นมันดักวงโอ้ยอยู่หัวสะพานก็มีอีกนะ
พบศัตรูแล้ว
เหมือนมันจะใส่กัน ดาวนึงดาวนึงทางขึ้นเนินหกสิบ
พบศัตรูแล้ว
Triple kill.
ไอ้ไอ้มีชิปบ่ ผมมีอัพเอ็มสิบสี่
มา ว่านะ ได้บอได้บอสวย
ไอ้ไอ้ไอ้ตอนไหนไอ้
สวยสวยเอามันมาคุยดิ ผู้ใดบักมาจะใส่อะ เปิดไปเปิดไป ยังดาวนะยังดาวนะ
อย่า อย่าผมมีแต่กล้องมาไอ้
มา
ศูนย์กล้องอยู่
มีมีข่าวว่า ผัวป่าเมียป่าหลายแบบมันลอยกันนะสิล่ะ เนาะ ริเวอร์คือแพ้ว่ะมัน เล่นกากแมน <laughs> แต่ว่าไอ้เสียริเวอร์นะแต่ว่าแม่งแม่งเล่นบอดี้ยังต้องยอมรับแม่นไอ้เสียใจมากเลยริเวอร์ ว่าแล้วก็เศร้าพี่น้อง ริเวอร์ข่อยแม่กูสาอดหลับอดนอนเบิ่งแม่งเอ้ยแพ้ลีด บักกีโป้บักนาเฮานี่สัวร้อยห้าสิบไอ้วะเขียว ปะตรงนี้เมื่อไหร่วะ สัวผู้ใดมีแนวเจาะ
ผมมีผมมี
แสบดักแสบดัก
จอแล้วจอแล้ว
บ่อย่าไปเจาะก้อนหิน
จอแล้วอีกกันอยู่มาแล้ว
อย่าไปเจาะก้อนหิน ผู้ใดยิงไปใส่ก้อนหินเสียดายเลย มาเจาะใส่กันเนาะ ดาวนึงดาวนึงเจาะใส่กันเนาะ
จอจอ ตรงผมตรงผม
Quadra kill.
ผมเลยเนาะ
โรงงานโรงงานอ่ะ ตรงเดียววะ
โอเคมันเข่าโรงงานแล้วมันเข่าโรงงานแล้วเมื่อกี้
หลังนี้หลังนี้
ตายเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึง เออพยาบาลพีกพีกพีกมั้ง
หลังนี้ได้ระวัง
ตกรถแล้วพีก
Dominating.
พอพยาบาลเนื้อเนี่ยเนื้อเนี่ย เดี๋ยวเอ้ยอุ้ย
บ่เห็นไอ้บ่เห็น
เนื้อเนื้อเนื้อนั่นเห็นไหมว่าม่วงพยาบาลเออระวังเนาะ
หลังหลังเสาไฟฟ้า
งั้นกอข่อยแตกเลยเฮ้ยแห้งที่หาย บักกล้วยนี่มึงแห้งตีบักผีเป้าเนี่ย
ไหว
ไอ้โรงงานก็หลายนะ
Unstoppable.
ไอ้ออกไปชุบกันเลยวะ มันอาบางมีตัวเตี้ยเดี๋ยวเอ้ย
นะครับ
ข่อยยิงซอยว่าไร
เรื่องอ่ะ เรื่องอ่ะเรื่องเดือด ระวัง
ไอ้ไอ้ไอ้มาเข้าบ้านก็ได้
พลิกเยอะนะสามตัวสามตัว มันกำลังวิ่งเข้าวงเนี่ยสองตัว พลิกมีสามตัว
ไปเข้าวงก่อนนึกว่ามั้งไอ้
เขาวงเขาวงเขาวงดีกว่าขอไอ้กับบ่มี
ไอ้มีเรียนปะ
มีมีเหรียญนะ
ไหว
เสาไฟฟ้าไอ้
เดี๋ยวในบ้าน
Rampage.
พบศัตรูแล้ว
เต็มคาราเบล
บ้านนี่ก็ งั้นกูจะไปชุบเลยวะมองนี่กับเขายากเดี๋ยวค่อยๆไป
บรรจุไปบรรจุบรรจุ
มาชุบมิโตนะมาชุบมิโต
Killing spree.
มันคนละตีนะฟังหน่อย
นั่นครับคนละ เอาเดี๋ยว
บ้านชุบแล้วบ้านชุบมิโตเสียวๆอยู่ เดี๋ยวเอ้ยหลายแต่วะ
มีไอ้
ปัญหาคือมันเข่าชุบอะไรดิมันหลาย
ตู้ตู้ม่วงอาจอาจจะมีอยู่
ไอ้ไอ้ไอ้ไปตู้บ้านแอลข้างล่างไอ้ไอ้ไปตู้ของบ้านแอลข้างล่าง
Killing spree.
ไว้ ใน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 บ้านชุบดาในบ้านชุบดา
Killing spree.
เก็บเก็บเก็บศพมันมันได้บอกว่า
บ่แน่ใจนะ มีเอ้ยมีตัวอีกมีตัวทั้งบ้านอีกมีตัวทั้งบ้านอีก
โอ้วง วงมาวงมาเก็บไปแล้ว
ขวาขวาขวาลงงาน
เขาวงเขาวง
ไอ้วอม่วง ยิงได้บ่มู
Killing spree.
ไอ้วอม่วงฟังโรงงาน
Killing spree.
ไอ้ไก่หลัง ดาว
ดาวว่าบอกไอ้ว่าม่วง
ดาวดาวไอ้บัวม่วงดาว
เฮ้ยแลกแลกแลก รถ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  ข้างข้างหัวข้างหัวข้างหัว
ดันเอาอีขางหัวดันเอาอีขางหัวนี่ชัวมา
ข้างหัว ข้างหัวข้างหัว
เอาอีขางหัวนี่เข้ามา ดาววะดาววะ
แดงแดงแป๊ดแดงแป๊ด
สวยอีบึง ดอทคอม ตีเบิง
มาดิ มาดิ ได้ อ๋อ
ไม่มีตังค์ไอ้วอลชุบแล้วเพื่อน
พี่สติใจเย็นฮะได้ยินหรอก
ใจเย็นใจเย็นได้
โอเค มุมมุมมันไหน
วงมาละหาที่เก็บของไม่ได้ละ
เออ
มันด่าเราไป
โอ้ยอยากกับพี่กล้องเดียวเว้ยเฮ้ย
ไปอย่าง
แต่วะ
มายาได้เอายาได้ก่อนไอ้มีอยู่เจ็ดก่อนเอาไปสอง ไปสามก็ได้เอาสวยครับ
Killing spree.
เดี๋ยวเขาเล่นฟังซ้ายก็ได้ระวังฟังซ้ายทั้งขวาเลย
ได้ปะ
มันอยู่แถวนี้แหละระวังเขาไปบางมาเอาไอ้ว่าน้ำข่อยดิ เอาเอาไปถือจากสองหน่วย
โอเคครับ
อ่านี่นี่นี่มามาในบ้านที่ผมแบ่งให้ผมมีสิบหกหน่วย
บ่ พูดอะมา
เข้ามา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 ข้างในพี่เด้อ
ปั่นกันก่อนฮะ เอ้ย ยิงปืนใหญ่ข่อยนะไผมีปืนใหญ่เอาเอาปืนใหญ่ยิงไงนะ
มีมี แบ่งกันแบ่งกัน
เอ้ย เอ้ย
เอามันอยู่หลังคามันอยู่หลังคามั้งอยู่หลังคานี่แหละ
ราคาเนี่ยเอ้ย
Killing spree.
ดาวเลยดาวเลย
อ่า ตรงอันอันนี้ก็มี
อีกสองตัวใจเย็นเนาะไหวซอยเรือกันไปคุณ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ย ร้อยหกหามันอยู่หลังเสาไฟชุบได้ร้อยร้อยหกหาเอสนะเอสนะ
พบศัตรูแล้ว
ฟังพุ่นฟังพุ่น ฟังเอสฟังเอสหัวหน้าเออสวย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  ฟังเอสฟังเอสฟังเอสมาพี่มันเหลือสองตัวอยู่ฟังพี่ละ ได้พันอย่างกันนั่น ใจเย็นนะอย่าอย่าไม่ต้องตายเขาตีเขาเหลือเหลือสองตัวเขาใจเย็นใจเย็นเอาชัวร์เอาชัวร์อย่า
เนี่ยเนี่ยสอง
ไปมัน
สองสองสองตัวเลย ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ตัวเดียวตัวเดียวข้างหน้าเนี่ย
ตัวเดียวตัวเดียว
ตรงไหนตรงไหนตรงเสาไฟป่ะ
ตัวเดียว
ครบไม่มีปืนยิงกันเลยอ่ะ
ตรงไหนวะ
นี่ปืนปืนพกเนี่ย
เป็นพวกใส่มันพยาบาง
อ๋อ
อยู่นี่อยู่นี่
ยิงมันยิงมัน
แสบดักมหาศาลแสบดักมหาศาลโอ้โห
ตายที่ไหนล่ะ
เม็ดเดียวมา
เออว้าว
มาดิมาแตกเดียว
ดีแล้วนะถือว่าทำดีแล้วนี่แสบด่างมันก็สุดยอดทั้งทีละสูเอ้ย
ยิงไม่ได้
ว้าว yes I had a from can yes I had a from.